สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชมพู่ก็มีภารกิจนะคะ ไปต่อใบขับขี่รถยนต์นะคะ แล้วก็นำมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสภาพรถ แล้วก็ชำระภาษีและพรบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะว่าทำยังไงยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปตรวจสภาพรถกันค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ หก นาทีนะคะ แต่ที่กรมขนส่งก็มีตรวจสภาพรถด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้ชมพู่ก็มาถึงแล้วนะคะ สถานตรวจสภาพรถ ทองทิพย์กระบี่ตรวจสภาพ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่อาจจะนานเพราะคิวยาว ตอนนี้ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะก็คือผ่าน
เมื่อสักครู่ชมพู่ก็ไปที่ตลอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากที่ได้ตรวจสภาพรถ จะได้รับรองผลการตรวจสภาพรถว่าผ่านนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณไม่เกิน ห้า นาที และในการที่เราจะชำระภาษีนะคะ เราก็จะต้องมีการทำประกันภัย หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าเป็นตารางกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะสำหรับหลักฐานนะคะ ที่เราจะไปชำระภาษีของรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะมีสมุดทะเบียนรถ ใบผ่านการตรวจสอบสภาพรถ และกรมธรรม์คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ นอกจากการชำระภาษีรถมอเตอร์ไซค์แล้ววันนี้ชมพู่ก็มีต่อใบขับขี่รถยนต์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวชมพู่จะมาแนะนำวิธีค่ะ เริ่มจากการอบรมนะคะ โดยเข้าไปอบรมในเว็บไซต์ ที่ชมพู่พิมพ์ไว้ด้านบนนี้เลยนะคะ เราใช้เวลาอบรมไม่นานค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่ออบรมเสร็จแล้วก็สามารถเซฟเป็น พี ดี เอฟ ไว้ได้นะคะ เป็น คิว อาร์ code เป็นหลักฐานในการอบรมค่ะ เพื่อที่จะยื่นให้กับที่กรมขนส่งนะคะ
ใบขับขี่ตัวจริง ใบเก่านะคะ และบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงค่ะ
และใบรับรองแพทย์สำหรับต่อใบขับขี่ค่ะ ซึ่งสามารถขอได้จากคลินิกทั่วไปนะคะ ใกล้ๆบริเวณที่ตัวเองพักอาศัย พร้อมแล้วก็ไปที่กรมขนส่งกันค่ะ ซึ่งกรมขนส่งก็อยู่ไม่ไกลนะคะ เดินทางประมาณ สี่ นาทีค่ะในส่วนของกรมธรรม์นะคะ ถ้าหากว่าทางตลอไม่สามารถออกให้ได้ เราก็สามารถซื้อที่ขนส่งได้นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่กรมขนส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปต่อใบขับขี่กันค่ะ และชำระภาษีและพรบนะคะ
เดินเข้ามาด้านในจะอยู่ซ้ายมือนะคะ จุดจำหน่าย พรบ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ รอคิวชำระภาษีต่อนะคะ
ตอนนี้ก็ชำระภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อใบขับขี่รถยนต์กันค่ะ
ต่อใบขับขี่รถยนต์เดินขึ้นชั้นสองนะคะ เริ่มจากการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะ ด้วยการเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกค่ะ และทดสอบการมองเห็นด้วยการดูสีของไฟจราจรนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมชำระเงินค่ะ หลังจากที่ได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็รอคิวถ่ายบัตรต่อนะคะ ยอดชำระ ห้าร้อยห้า บาทค่ะ
ตอนนี้ก็ต่อใบขับขี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหมดอายุวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลย ตรงกับวันเกิดพอดีเป๊ะ ตอนนี้ชมพู่ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับธุระส่วนตัว เรามาดูกันนะคะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ เริ่มแรกชมพู่ไปตรวจสภาพรถนะคะ ที่ตลอหมดค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด หกสิบ บาท และชมพู่ก็มาต่อพรบนะคะ ที่กรมขนส่งซึ่งเดินเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ซึ่งชมพู่ก็จะต่อพรบจากเดิมนะคะ ระยะเวลาก็คือ หนึ่ง ปี ต่อจากพรบเก่าจะสิ้นสุดประมาณวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมค่ะ ปี หกแปด สำหรับพรบนะคะ ก็เสียเงินไปประมาณ สามร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ บาทค่ะ หลังจากนั้นชมพู่ก็มาชำระภาษีมอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บาทค่ะ และต่อด้วยการต่อใบขับขี่รถยนต์นะคะ จำนวนที่จ่ายไปก็คือ ห้าร้อยห้า บาทค่ะ ซึ่งในการต่อใบขับขี่นะคะ
จะมีการอบรม หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งชมพู่ก็ได้อบรมผ่านทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เวลาอบรมแค่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ เซฟ พี ดี เอฟ เป็น คิว อาร์ Code เก็บไว้นะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ได้ดู เมื่อเข้ามาแล้วให้เดินขึ้นไปชั้นสองของ กรมขนส่งนะคะ และเริ่มจากการตรวจสอบสมรรถภาพทางกายค่ะ ด้วยการเหยียบคันเร่งและเบรกและดูสีของไฟจราจรค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะชำระ ค่าต่อใบขับขี่รถยนต์นะคะ หลังจากที่เราชำระเสร็จแล้วเราก็จะไปรอคิวถ่ายรูปบัตรใบขับขี่ค่ะ ถ่ายไม่นานมากนะคะ รอแป๊บนึงก็เสร็จ หลังจากนั้นก็เสร็จภารกิจค่ะทุกคน ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แต่นอกจาก เพื่อนๆจะดูคลิปชมพู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถดูทางช่องทางอื่นได้ด้วยเช่นกัน ยังไงชมพู่จะแปะ เว็บไซต์ไว้ให้เพื่อนๆได้กดดูกันนะคะ ซึ่งชมพู่ก็ดูมาจากทาง Facebook ค่ะ แต่ในส่วนของการชำระเงินเกี่ยวกับพรบมอเตอร์ไซค์จะต้องจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ส่วนของกรมขนส่งในการชำระภาษี หรือว่าต่อใบขับขี่เราสามารถจ่ายชำระเป็นการสแกนจ่ายได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป